เอาครับ สวัสดีครับ พี่น้องโฮมสแต็กทุกท่านครับ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ตั้งกลองนะครับ
ตั้งกองครับ ตั้งกองโดยจานเต้ยนะครับ ครับพี่น้อง กองให้ไปหน้าครับ
เช็คทดสอบ
สวัสดีครับคุณโฮมสแตกครับผม อย่าอย่ามาถ่ายคลิปอีดีเถอะ
เช็คทดสอบ
เออ มาตั้งกองดีไหมไปตั้งให้มันกันนะไป
ไปไปมึงไอ้ใส่ตัง
ตั้งกองกันวะ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาตั้งกันไหนว่าตรงห่วง
ตั้งแล้วครับ
เช็คทดสอบ
บ่ได้นอนไปเลยพี่
บ่ผ่านบ่ผ่านท่องดวง
อันนี้อันนี้ตั้งกับเพื่อนครับ
เช็คทดสอบทดสอบ
ห้องหมอย
เนอะทดสอบ
ตั้งตั้ง
ทดสอบ
เขาเจ้าเขาเจ้าเห็นยังมื้อนี้บอกกันนะเขาเจ้าเห็นยัง
เดี๋ยวจะพ่อ
เห็นยังมื้อนี้โตงานงานแต่งตัวบ่
แม่นครับ
งานง่วง
เช็คทดสอบทดสอบ
งัวหน่อยออกลูก
งาน เมื่อหน่อยออกลูก
เช็คทดสอบ
เต้ยเต้ย
นี่แม่เบียด
เต้ย
เบียดไหม
มาทำให้ฟังจักกวนได้เด้อ
โอ้บ่รู้เรื่องบ่รู้เรื่องมึงอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเรียนจังไทยอีก
โอเคครับ
บ่ใส่เอ็นไว้